อืม มาเสียงดังเชียว
พี่กั๊กอะพ่อ
นั่นน่ะดิ นี่ถามพ่อแล้วพ่อจะไปถามใครอ่ะยังไม่เห็นมันเลย
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะข้างใต้อ่ะข้างใต้อ่ะอะไรนะกันไกรไข่ผ้าไหม
ไข่ผ้าไหม ไหนบอกว่าวันนี้จะสอนขี่จักรยานให้ไง
ในคืนเหน็บหนาว มองฟ้าไม่เจอแสงใด มันไร้ชีวิตทุกอย่างมันตายเมื่อคนที่รักทิ้งไป กลับเป็นเธอที่เดินเข้ามา
เฮ้ยพี่เล่นด้วยดิ
หยิบยืนเอาความรักให้ ช่วยฟื้นชีวิตมาปลุกหัวใจ ให้มีแรงเหมือนเดิมความรักที่แตกสลาย ก่อขึ้นมาอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ชีวิตที่เคยสิ้นหวังเริ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่แล้วในวันนี้
เป็นไงกันบ้างครับ
ที่เคยจากฉันไปกลับมาขอคืนวันเก่าๆให้เราเป็นเหมือนเดิม
สวัสดีครับทุกคน ถ้าเสียงเพลงดังไปบอกได้นะครับ พอดีวางโทรศัพท์ไว้บนลำโพง ได้ยินกันชัดไหมครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลนะครับฮัลโหล วันนี้คึกมากครับวันนี้คึกมากตอนนี้ก็แบตหมดนะครับ วันนี้ก็จะมา เงียบๆหน่อยครับเพราะว่าคึกไปเยอะนะ คึกไปเยอะ คึกไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็จะเงียบๆแล้วนะครับ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค <laughs> เป็นไงกันบ้าง เลิกงานกันยังครับ โอเคเสียงเพลงก็ชัดเสียงก็ชัด เลิกงานกันยังครับเนี่ย น่าจะเลิกกันแล้วนะ <laughs> เข้ามาคุยกันได้นะครับวันนี้ ใครเหงาๆเข้ามาคุยกันนะครับ <laughs> เป็นนักเลงคีย์บอร์ดจริงไหมไม่จริงครับไม่จริงครับไม่มีใครเขาพูดอย่างนั้นกันนะครับ เป็นคนจริงนะครับ ไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ดนะครับ <laughs> เป็นไงครับ เงียบๆนะครับวันนี้ พูดไปเยอะก็พูดไปเยอะ เกิน พิมพ์ไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เลยเงียบบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพูดมากทั้งวันเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้ทำอะไร ช่วงนี้ทำงานครับแล้วก็ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ประมาณนี้ครับแต่ว่าอยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านอย่างเดียวครับทำงานที่บ้าน ทุกคนน่าจะงงนะครับแต่มันเงียบๆพูดไปเยอะวันนี้พิมพ์ไปเยอะ <laughs> พอถึงหน้างานจริงเงียบกริบครับเงียบกริบไม่พูดเยอะครับ <laughs> เดี๋ยวเกิดเรื่องเดี๋ยวเกิดเรื่อง <laughs> ถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย แน่พ่อบ้านคีย์บอร์ดไลฟ์ <laughs> เข้ามาดูไลฟ์พ่อบ้านได้นะครับผมคีย์บอร์ดอยู่ข้างๆเลยครับเนี่ย เป็นคีย์บอร์ด พบกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ดูแลตัวเองด้วยเช่นกันครับทุกคนช่วงนี้ก็พยายาม อยู่บ้านกันนะครับอย่าไปไหน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แป๊บนึงนะผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน หยุดได้ออกไปไหนไหมไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับอยู่บ้าน ออกไปไกลสุดก็ หน้าบ้าน3 เมตรนะครับ ไปถ่ายรูปรีวิวให้แบงกี้ครับแล้วก็ กลับเข้าบ้านนะครับ <laughs> อยู่บ้านคืออยู่บ้านครับอยู่บ้านคืออยู่บ้านทั้งวัน24 ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นลงมากินข้าวทำงาน อยู่บ้านครับ Stay safe stay safe <laughs> คิดถึงดูคิดถึงเหมือนกันนะครับ ถึงทุกคนเหมือนกันนะครับไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันนานต้องมาคุยกันบ่อยๆใช่ไหมฮะ เพราะว่าทุกวันนี้เหงาเหมือนกันนะครับเหงามาก อยู่บ้านคนเดียวคุยคนเดียวนะครับพิมพ์ทวิตเตอร์ก็คุยคนเดียว อยู่บ้านเยอะครับอยู่บ้านเยอะ ไม่เราชอบมีปัญหาแบบโทรศัพท์ตอนจะไลฟ์ไม่เข้าใจ โอเคระวังไม่ได้นะครับ ถ้าระวังได้มันจะกลับเป็นกลับหัวแทน อุ้ย พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อดุลนะครับยินดีที่รู้จักนะครับแล้วน้องชื่ออะไรครับ <laughs> มาครับมาคุยกันนะครับใครเหงาคุยกันได้นะครับ <laughs> I don't understand but I love you thank you I love you too นะครับ คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันนะครับ ถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ โฮเลโฮเลครับผม หล่อจังเลยครับคุณแม่โอ้ธรรมดา <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ มี plan ตัดผมตอนไหน โอ้โห น่าจะอีกสักพักเลยครับตอนนี้ไม่กล้าไปร้านตัดผมครับไม่ใช่อะไรนะครับจะตัดเองก็ ยังไงอยู่นะฮะ <laughs> ถ้าตัดอีกทีก็ skinhead เลยนะต้อง skinhead แล้วนะฮะ skinhead นะเสร็จแล้วก็จะโดน ไล่ออกจากสังกัดนะฮะ <laughs> ไม่ปลื้ม คิดถึงทุกคนนะครับ เห็นชุนไหมเคยเห็นครับเห็นครับ คิดถึงนะครับคิดถึง ไม่คิดถึงคงไม่มาไลฟ์นะครับคิดถึงแต่คิดถึงไม่มากครับคิดถึงนิดหน่อย ผมยาวมากจะปิดตาปิดตาละ นี่ครับ ไม่ปิดเลยครับ พี่บาสไปไหน ไม่บอกครับเป็นความลับครับ บอกไม่ได้ครับ ขอเพลงได้ไหมขอเพลงได้ครับผมขอเพลงอะไรดีครับ พิมพ์มาได้เลยครับ เดี๋ยวดีเจดุลจัดให้นะฮะ <laughs> ให้น้องตัดให้ไหม จะรอดไหมครับ <laughs> เอาทรงอะไรดีครับช่วยผมคิดหน่อยสิทรงอะไรดีตัดผมทิป โอเคตัดผมทิป จัดไปนะครับ ช่วงนี้พี่ดุลดูซีรีส์เรื่องอะไรคะ ดูซีรีส์ เรื่องอะไรปกติไม่ค่อยดูหนังครับ ดูนานๆทีแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าดูก็ดูเป็น Netflix แล้วก็ จะดูเป็นพวกหนัง เป็นหนังแบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าชอบแนวไซไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติ ที่ชอบก็ ทอครับเรื่องทอเทพเจ้าสายฟ้า อันนี้ชอบมากนะครับ ดูหลายรอบนะครับล่าสุดดูสาม ดูล่าสุดก็เพิ่งดูไป นะครับภาคหนึ่งกับภาคสองดูซ้ำ สนุกมากครับชอบพระเอกโคตรเท่เลยครับพี่คริส อยากตัวใหญ่เท่าพี่คริสนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะ ไม่รู้จะดีไม่รู้จะเหมาะไหม โอ้สนใจครับคุณแม่สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่เห็นครับพอดีพูดเพลินไปหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดุลสวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บนะครับลืมไป เพลง ดูซิเพลงอะไรนะ <laughs> ขอเพลง เดี๋ยวลองดูซิ เดี๋ยวผม มาที่ไหนผมก็ฟังเพลงนี้ทุกทีผมชอบเพลงไหนผมก็ฟังแต่เพลงเดิม <laughs> เป็นคนชอบอะไรแล้วก็แบบชอบทำอะไรเดิมๆนะครับ แป๊บนึงนะฮะกำลัง ดีเจกำลังหาเพลงอยู่ฮะ เพลงโอเค สักครู่ครับสักครู่ มาเลยฮะ อุ้ย อึ๊บ เอาสิย้ายตำแหน่งวางเว้นแป๊บหนึ่ง จะได้นั่ง มีคนขอเพลงเพื่อนรักนะครับผมเปิดให้
อย่างที่เธอต้องการ
<laughs> มีคนบอกว่ามันจะตัวใหญ่ไปเหรอครับ <laughs> ใหญ่ไปใช่ไหม แบบพี่คิดผมไม่เท่เลยครับผม <laughs> พี่คิดไม่เท่ตรงไหน อาจจะเป็นเพราะฝรั่งหรือเปล่าครับเขาถึงแบบตัวใหญ่แล้วดูเท่อะไรเงี้ย แต่ผมก็อยากไม่รู้นะไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนั้นเหมือนกันไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน แต่ว่าคือดูแล้วแบบผมชอบมากผมแบบ คือไอดอลเลย ตั้งแต่ก่อนเริ่มออกกำลังกาย มีใครชอบดูทอมเหมือนผมไหมครับ Can you say TMO TMO Hello, how are you? I'm good, thank you. I'm really well. And you? How are you today? เพลงเพราะมาก ใช่ไหมฮะเพลงนี้ผมร้อง cover เองไงครับ <laughs> เพราะอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหมครับ ชอบ Adventure ผมก็ชอบครับ Adventure ผมชอบดูหนังแนวนี้มากเลยดูแล้วแบบ มันแบบได้จินตนาการดี ก็มันนะ มันแปลกๆนะ โอเคมีคนชอบกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาก็เท่ครับ ออตาลอยเหรอ ผมไม่รู้นะงั้นเดี๋ยว มันทำยังไงวะเปลี่ยนฟิลเตอร์ มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ยังไง <laughs> มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ยังไงเนี่ย อ๋อโอเคเราได้ละ งงมาก ฟิลเตอร์ผมตาลอยนะฮะ มัน ตาลอย ผมหาฟิลเตอร์ไป โอ้โหอันนี้ก็ไม่ไหว มันแป๊บนะผม แต่ผม แป๊บนึงเดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่2 วินาทีเดี๋ยวผมปิดแล้วไลฟ์ใหม่แป๊บนึง